ขากระจกรถตู้ Commuter
ครับ
ค่ะขากระจกอันนี้เฉพาะกลุ่มนิดนึงเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ใช้รถตู้ Commuter
ครับ เพื่ออะไร
จริงๆเวลารถประสบอุบัติเหตุ
ครับ
กระจกพับข้างอะค่ะ
ครับ
เขาจะมันจะมีโคมกระจกต่อจากอันนี้
กระจก
ครับ
จะเป็นที่ติดกับ body รถ
ครับ
ค่ะมีโคมกระจก
ครับ
ส่วนใหญ่ขากระจกจะเสียหายแตกหักแต่ว่า
ก็คือไอ้เจ้าชุดนี้แหละครับ
ใช่แต่ว่าโคมกระจกของเขายังใช้ได้อยู่
ครับ
ค่ะซึ่งที่เราออกแบบขึ้นโมแม่พิมพ์ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยยังหาไม่ได้ตามท้องตลาดหรือหาค่อนข้างยากเพราะว่าเวลาเขาเบิกศูนย์เนี่ยเขาต้องเบิกทั้งโคม
ครับ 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 ครับ
จะประหยัดค่าใช้จ่ายของลูกค้า
อ๋อ
ก็คือการเบิกทั้งโคมประมาณ 7-8 พัน
ครับแต่นี่จะผิดแนวเลยนะเพราะปกติเชี่ยวชาญทางด้านเบาะอันนี้ทำเป็นเหมือนกับ
ค่ะ แต่ของเราก็คือ ใช่
ใช
part
คืออันนี้จะมุ่งตลาดปีหน้า
่
อ่า
<laughs> ปีหน้าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
คือใน
ครับ
ซึ่งเจาะตลาด
ปีหน้าเรามีแผนจะ
รถ
มุ่งกลุ่มตลาดประดับยนต์มากขึ้น
ร้านประดับยนต์ด้วย
อ๋อครับ
<laughs> ค่ะก็ออกแบบตัวนี้ขึ้นมาเป็นแม่พิมพ์ของเราที่เรา
อืม ครับ
โมฉีดขึ้นรูปมาเองแล้วก็พลาสติกตัวนี้จะผสมกับไฟเบอร์กลาส
ครับ ครับ
ไฟเบอร์พลาสติกตัวนี้จะเทียบได้กับของเบิกห้างเลย
ครับ
ค่ะซึ่งเราผ่านการทดสอบมาแล้ว
ความแข็งแรง ครับ
ค่ะรับประกันคุณภาพได้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราจะตลาดรถประดับยนต์เนี่ยจะมีอันนี้จำหน่าย
ครับ
ที่เรามุ่งเจาะตลาดทั่วประเทศ
อืม
ร้านประดับยนต์
มันสำหรับ รถอะไรครับ
รถ Toyota Commuter อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าใช้ได้เฉพาะระบบไฟฟ้า 5 สายตั้งแต่ปี 03 จนถึงปีปัจจุบัน
ครับ
ค่ะเพราะว่าบล็อกเขาเข้าได้เฉพาะระบบไฟฟ้า 5 สาย
ครับ
ค่ะแต่ถ้าเป็นระบบ manual ยังใช้ไม่ได้สำหรับตัวนี้ค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าหนึ่งคือเขาไม่ต้องไปเบิกศูนย์
ครับ
เฉพาะอันนี้ไม่ได้
อืม
ค่ะก็คืออันนี้สามารถใช้โคมเดิมของเขาแตกนิดนึงเขาเอาสามารถเอาอันนี้ไปเปลี่ยนซึ่งลดค่าใช้จ่ายเขาได้ดีเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ศูนย์ก็จะงอน
อ่า
ใช่ บางทีศูนย์ผมขอแค่ขาได้ไหมไม่ได้
ขาดรายได้ขาดรายได้ยัง อ่าครับ
ไม่ยอม
เขาขาย
เขา
ขายอ่ะ
ทั้งชุด
ต้องขายทั้งชุด
เขาจะขายยกชุด
เออ
ฮะ
จาก
ค่ะ
8,000ก็เหลือหลักร้อยอะไรประมาณ
ก็จะเหลือหลัก
อ๋อ
ครับ
ร้อยใช่
โอ้ยนี่เป็นแค่หลักร้อย
หลักร้อยใช
แค่หลักร้อยใช่ค่ะ
ครั่บอืมครับ
อืม
ง่ายมากก็คือไปเปลี่ยนได้เลยแล้วก็ใช้สายไฟอันเดิม
ครับ
ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้ค่ะ
ได้เลย
ครับ
เปลี่ยนเองได้เลยค่ะ
เอ๊ะแล้ว